สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำ Lower Third อีกแล้วนะครับ Lower Third ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ่าสวยงาม โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ อ่าก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำ Lower Third อีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมสอนทำมาหลายวิธีแล้วก็ทั้ง สอง โปรแกรมมาแล้วนะครับทั้ง Premiere Pro After Effects เนี่ยก็สอนมาหลายตัวแล้วเหมือนกันครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกเอาได้นะครับว่าเราชอบแบบไหนแล้วก็ลองทำตามผมได้นะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะใช้โปรแกรม After Effects ในการทำนะครับก็ไปลองดูที่วิธีทำกันเลยครับก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรมขึ้นมาให้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาที่ New Composition ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้มันก็จะมี composition name เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนชื่องานของเราได้นะ เราจะตั้งชื่องานว่าอะไรเราก็ตั้งไป ผมตั้งว่า Lower Third แล้วกันนะ แล้วก็ตรงอ่า width กับ height เนี่ย มันก็คือขนาดงานของเราเนี่ย ในคลิปนี้ผมจะสร้างที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แล้วกันนะ เพราะว่าพวก Lower Third ต่างๆเนี่ยที่เป็น Lower Third เนี่ย ผมแนะนำให้สร้างงานของเราเนี่ยไซส์เล็กแล้วกัน แล้วก็เวลาเราสร้าง Lower Third หรือสร้างอะไรเนี่ย เราค่อยสร้างให้มันใหญ่เต็มงานของเราในขนาดที่หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วกันนะ เวลาเราเอา Lower Third พวกนี้ไปใช้กับงานโปรเจกต์ โฟร์ เค เนี่ย มันก็ยังจะคมอยู่ แล้วมันก็ยังใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ Lower Third อะเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย เราก็จะไปขึ้นชื่อหรือขึ้นโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย เวลาเราไปขึ้นเนี่ย เราก็ขึ้นอันเล็กๆอยู่แล้วแหละ ในขณะที่เราสร้างใหญ่ๆในโปรเจกต์ที่เป็น Full เอช ดี ไปเนี่ย มันก็ยังใหญ่อยู่ดี ถ้าเกิดเราไปใช้ใน โฟร์ เค นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นบอกเป็น trick นิดนึงนะ ว่าถ้าเกิดเราสร้างพวก Lower Third ต่างๆเนี่ยเป็น โฟร์ เค เนี่ย บางทีมันก็อาจจะใหญ่เกินไป สู้เราสร้างในโปรเจกต์ที่เป็น Full เอช ดี ดีกว่า แล้วเราก็ทำให้ใหญ่เต็มใน Full เอช ดี ไปเลย เวลาเราไปใช้กับโปรเจกต์ โฟร์ เค มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างถึง โฟร์ เค นะครับ พวก Lower Third ต่างๆนะ แล้วก็พอ width กับ height ตั้งเรียบร้อย แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ frame rate เพื่อนๆจะตั้งสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ผมชอบประมาณ สามสิบ แล้วกัน พวก Lower Third พวกอะไรพวกนี้นะ ผมก็จะตั้งไว้ สามสิบ ตรงนี้ resolution เนี่ย มันจะเป็น resolution ตอน preview ของเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย คอมไม่ได้แรงอะไรมากมายเนี่ย เราก็อาจจะตั้งสัก half หรือ third หรือ quarter ก็จะไม่ค่อยชัดเกินไป สัก third ตรงนี้ก็ได้นะ ผมว่าอ่ะไว้ประมาณนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปปรับได้อยู่ดีนะ ตรงนี้ตรง preview เนี่ย ตรงนี้ไม่มีผลอะไรมากมาย เราปรับได้ แล้วก็ start time code ก็ไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็มาที่ duration ครับ ตรงเลขตรงนี้ในตำแหน่งที่สองเนี่ย มันเป็นตำแหน่งวินาทีนะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ใส่ไปสักประมาณ สิบ วิก็ได้นะ ผมว่าสัก สิบ วิก็โอเคนะ เพราะว่าเราขึ้นกันไม่นานหรอก สิบ วิก็ได้ อ่ะ ตั้งทั้งหมดตั้งประมาณนี้นะ กดโอเคไปเลย อ่า มันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆมาถึงเนี่ยให้เรามาวาดสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะอ่ะเพื่อนๆก็มาที่ตรงนี้ครับ rectangle tool ตรงนี้นะอ่ะกดเข้าไปกดค้างก็ได้เราก็เลือกที่ rectangle tool ตรงนี้นะพอกดมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆครับกดตรง fill นะครับตรงคำว่า fill นะอ่าให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นนี่ครับ solid color ตัวที่สองนะกดโอเคแล้วเราก็เปลี่ยนสี fill เป็นสีตามที่เพื่อนๆต้องการอ่ะแต่ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะกดโอเคแล้วก็ตรง stroke ให้เพื่อนๆกดคำว่า stroke ขึ้นมานะแล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ none คือเราไม่เอา stroke นั่นเองนะอ่าแล้วเราก็วาดไปให้เป็นแนวยาวนะครับว่าเราจะขึ้นเป็นชื่อของเรานะหรือจะเป็นชื่อของแขกรับเชิญเพื่อนๆจะสร้างเป็นรับงานมาสร้างเป็นของแขกรับเชิญอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าอันแรกเนี่ยเราจะใส่เป็นชื่อนะครับอ่าแล้วก็สร้างให้มันยาวสักประมาณหนึ่งก็ได้นะพอสร้างประมาณนี้แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบด้านข้างตรงนี้นะครับหาคำว่าอะไรนะครับตรงแถบด้านข้างตรงนี้นะครับในแต่ละหัวข้อถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเหมือนผมนะเพื่อนๆสามารถเลือกได้จากตรงนี้ครับ Windows เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ติ๊กขึ้นมาให้มันมาอยู่ตรงนี้ได้หมดนะถ้าเกิดของใครไม่มีอย่างที่ผมมีอันใดอันหนึ่งผมจะไม่มาพูดซ้ำนะว่าในหัวข้อ Character หัวข้อ Effect อะไรเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเหมือนผมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดได้หมดเลยตรงนี้นะให้มาที่แถบ Align ก่อนครับแล้วเราก็กดตัวที่สองนะครับ Align Horizontally นี่กดหนึ่งทีแล้วก็ Align Vertically นี่อ่ะมันก็จะเด้งมาอยู่ตรงกลางจอในแนวนอนและแนวตั้งนะไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมว่าพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาพิมพ์ชื่อไปเลยแล้วกันนะพิมพ์ชื่อของมันไปเลยแล้วก็พิมพ์ชื่อกดตรงนี้นะครับกดที่ตัว T นะหรือกด Ctrl T จิ้มมาแล้วเราก็มาจิ้มที่หน้าจอของเราเราก็พิมพ์ไปเลย อ่ะถ้าเกิดไม่อยากให้งงก็เปลี่ยนสีก่อนก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันสีขาวเหมือนกันนะหรือใครจะไปจิ้มตรง background สีดำก่อนก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจิ้มใหม่แล้วกันอ่ะผมจิ้มข้างบนดีกว่าอ่ะจิ้มข้างบนไปแล้วก็พิมพ์ชื่อไป ผมก็พิมพ์ชื่อจริงของผมไปเลยแล้วกันนะอ่าแล้วก็เปลี่ยนสีตามต้องการเลยนะอ่าเปลี่ยนสีก็มาที่ตรงนี้ครับ Character ถ้าใครไม่มีก็ไปเปิดที่แถบ Windows ได้นะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรก็อ่าตามใจผมเปลี่ยนฟอนต์หน่อยแล้วกันเปลี่ยนฟอนต์เป็น ตัวนี้อ่าแล้วก็เปลี่ยนสีการเปลี่ยนสีเนี่ยเพื่อนๆจิ้มไปเลยนะจิ้มตรงสีขาวตรงนี้ไปเลยนะจิ้มไปเลยผมจะเอาให้เป็นสีออกอ่าน้ำเงินหน่อยอ่าประมาณนี้น้ำเงินประมาณนี้โอเคไหมแล้วก็ขนาดฟอนต์เนี่ยอ่าขนาดตัวข้อความของเราเพื่อนๆก็ปรับได้นะอ่าพอได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยหรือเกือบเกือบเรียบร้อยแล้วเราคิดว่าเกือบเกือบแล้วเราก็จัดให้มันมาอยู่ในสีขาวของเราก่อนแล้วกันก็ให้เพื่อนๆมาที่ Align เหมือนเดิมนะ Align อยู่ไหนละอ่า Align อยู่นี่เพื่อนๆก็กดตัวเดิมตัวนี้กับตัวนี้ให้มันเด้งมาอยู่ตรงกลางอ่าเราเล็กใหญ่ไปแล้วก็อ่ามาดูกันเล็กหรือใหญ่ไปผมก็จะสร้างให้มันสักประมาณอ่ะประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ชื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วไอ้กรอบด้านหลังสีขาวเนี่ย background เนี่ยมันแบบเล็กใหญ่ไปเพื่อนๆสามารถปรับขนาดได้นะโดยที่เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ Shape Layer หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเปิดลงมานะแล้วก็ Content เนี่ยแล้วก็ Rectangle หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเปิดลงมาแล้วก็ Rectangle Path ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า Size อยู่นะครับเพื่อนๆติ๊กตรงนี้ออกนะติ๊กตรงนี้ก็ออกมันจะลิงก์ทั้งสองด้านให้เป็นสัดส่วนเดิมนะเพื่อนๆเอาออกก่อนแล้วเราก็สามารถปรับในแกน x แกน y ได้ตามต้องการเลยนะแกน y ก็คือความสูงความสูงของมันเนี่ย ความหนาเพื่อนๆสามารถปรับได้นะเราพอใจยังไงก็ปรับไปแล้วก็แกน x ก็คือตัวนี้อ่าความกว้างของมันเราพอใจยังไงก็แล้วแต่หรือจริงๆเนี่ยใครอาจจะสร้างชื่อขึ้นมาก่อนก็ได้นะแล้วกรอบ background เนี่ยค่อยสร้างตอนหลังเราจะได้รู้ขนาดของมันว่าเราจะสร้างประมาณไหนแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะผมว่าอ่ะผมก็จะซักประมาณนี้ก็ได้อ่ะแต่เดี๋ยวชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้มันขึ้นไปบนๆอีกสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ด้านล่างเนี่ยผมจะไว้ขึ้นตำแหน่งให้มันแบบให้มันกินของพื้นที่ background สีขาวขึ้นมาสักนิดนึงนะมันเหมือนเป็นแบบให้มันดูแบบดูมีอะไรอ่ะให้มันเป็นแบบกิมมิกอ่ะนิดนึงนะอ่ะก็ประมาณนี้เรากดตัว V ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะเพื่อเปลี่ยนเป็นแบบหัวลูกศรนะตัว V ที่คีย์บอร์ดอ่าผมก็กดตัว V มาอ่าเราพับนี้ปิดไปก่อนก็ได้พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับอ่า rectangle tool ตัวเดิมนะครับ rectangle tool นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆครับกดตรงที่ตรงสีนะครับในส่วนของ fill นะกดตรงสีตรงนี้แล้วเราก็เอาที่จิ้มเนี่ยมาจิ้มในตัวสีน้ำเงินเพราะว่าเราจะทำไอตัว background อันที่สองเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับจิ้มสีข้อความของเราไปได้เลยปุ๊บโอเคแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการวาดไปเลยนะแต่ตอนวาดนะครับเพื่อนๆให้กดออกจาก layer ใด layer หนึ่งออกนะเราจะไม่เลือก layer ใด layer หนึ่งเลยให้เพื่อนๆวาดใหม่แล้วเราก็จะได้ layer ใหม่ขึ้นมานะตอนวาดเนี่ยผมจะอิงจากตัวข้อความเป็นหลักนะตัวเริ่มต้นข้อความของผมเนี่ยตัว C เนี่ยผมเริ่มตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะเริ่มเส้นประมาณตรงนี้แล้วผมให้กินสีขาวขึ้นมาสักนิดนึงนะตรงนี้เดี๋ยวเราปรับทีหลังได้แต่ให้เอาคร่าวๆก่อนนะผมก็จะวาดประมาณนี้ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมผมกินสีขาวขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ให้ไอ้สีน้ำเงินเริ่มตรงพร้อมกับข้อความของเราผมก็อาจจะวาดประมาณนี้ตรงนี้ก็คือเป็นไว้ใส่ตำแหน่งอ่ะเพื่อนๆจะใส่ตำแหน่งสั้นยาวขนาดไหนเนี่ยเราก็วาดไปนะอ่ะพอได้สีน้ำเงินอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เราก็พิมพ์ข้อความของเรามาจิ้มตรงนี้นะครับหรือกด Ctrl T นะครับแล้วเราก็มาพิมพ์ไปเลยแต่ผมจะจิ้มข้างนอกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนเข้าไปเพราะว่าตอนนี้ข้อความมันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันหรือใครจะเปลี่ยนสีก่อนก็ได้นะแล้วแต่ถนัดผมก็จะพิมพ์ไป ก็ตำแหน่งมั่วซั่วไป อ่ะคร่าวๆนะตัวอย่างก็พอพิมพ์เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาเปลี่ยนสีผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับอ่าแล้วเราก็ต้องทำให้ตัวมันเล็กเป็นนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นแบบข้อความตำแหน่งเฉยๆข้อความขยายจากชื่อของเราแค่นั้นอ่ะเราต้องมีแบบข้อความเด่นข้อความรองนะเวลาการทำอะไรพวกนี้มันจะได้ดูแบบไม่ทื่อจนเกินไปถ้าเกิดไอ้ข้อความสองเนี่ยมันตัวขนาดเท่ากันกับข้อความแรกเนี่ยมันก็จะดูยังไงยังไงอยู่นะอ่าแล้วก็อาจจะปรับให้มันเล็กนิดนึงพอปรับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนเป็นตัว V นะครับเป็นหัวลูกศรนี้แล้วเราก็จับมาวางนี่ครับอ๋อ เริ่มสวยงามนะเริ่มสวยงามอ่าเราจิ้มวางได้เลยนะแล้วก็จับให้มันวางอยู่ในนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ถ้าเกิดไอตัว background ของเราเนี่ยมันเล็กใหญ่ไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดลงมาได้นะเปิดลงมาอย่างนี้อ่า content rectangle หนึ่ง rectangle path เนี่ยเพื่อนๆกดคลายล็อกออกนะแล้วเพื่อนๆก็สามารถขยายมันได้ย่อได้อะไรได้อ่าแต่ผมว่าผมวาดมาโอเคแล้วแหละผมก็จะไว้ประมาณนี้ก็โอเคนะตอนนี้ผมว่ามันค่อนข้างดูดีแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเรามาทำการ animate มันก็คือแบบใส่ keyframe ให้มันเคลื่อนไหวต่างๆให้มันสวยงามนะอ่าเราจะมาเริ่มจากที่อ่าเดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆเนี่ยตอนนี้เราเหมือนแบ่งกันเป็นสองส่วนใช่ไหมส่วนแรกเนี่ยก็คือมี background กับข้อความอย่างนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ background กับข้อความอย่างนี้อ่าใช่ไหมเราจะทำให้ไอตัว shape layer เนี่ยมันไปบังกับข้อความในแต่ละตัวก็คืออย่างคำแรกนะครับชำนาญเนี่ยชื่อผมเนี่ยผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับทำการ duplicate shape layer หนึ่งขึ้นมาก่อนหนึ่งตัวนะครับให้เพื่อนๆกดที่ shape layer หนึ่งครับแล้วก็กด Ctrl D ขึ้นมานะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็น shape layer สามนะครับถ้าเกิดไม่อยากงงเนี่ยใครไม่อยากงงนะครับก็เปลี่ยนชื่อได้นะผมก็เปลี่ยนชื่อให้ดูนะคลิกขวานะครับที่ shape layer หนึ่งนะครับเปลี่ยนชื่อผมก็จะเขียนเป็นผมจะเขียนเป็น shape เอ หนึ่ง แล้วกันอ่ะตามความเข้าใจของผมหรือใครเข้าใจยังไงก็แล้วแต่นะแล้วก็ไอ shape ที่เรา duplicate ขึ้นมาเมื่อกี้นี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนชื่อไปเป็น shape เอ สอง อ่า เอ สอง แล้วก็เราก็ลากไอ shape เอ สอง เนี่ยขึ้นมาไว้บนของชื่อเรานะให้มันเป็นบังอย่างนี้นะเพื่อนๆสังเกตดีๆนะเพราะว่าเรา duplicate ตัวไหนมาเนี่ยเราต้องบังตัวนั้นนะอ่าเพราะว่าผมจะเอาให้ไอไอ shape ตัวเนี้ยมันบังข้อความของเราเวลาเราเลื่อนเนี่ยมันจะได้เลื่อนอยู่ในกรอบของมันนะอ่าพอเรายกขึ้นมาแล้วเนี่ย shape เอ สอง เนี่ยเรายกขึ้นมาบังข้อความเราเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตรงนี้ครับ track matte เนี่ยตรงนี้นะครับของข้อความนะครับในส่วนของข้อความตรงนี้นะมันจะเขียนว่า none อยู่ถ้าเกิดตรงนี้ใครไม่ขึ้นนะครับกด เอฟ สี่ นะกด เอฟ สี่ เนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับอ่ากด เอฟ สี่ เปิดตรงนี้ออกมานะให้เพื่อนๆนะครับเลือกคำว่า Alpha Matte Shape เอ สอง ก็คือ Shape ที่เรา duplicate ขึ้นมานั่นแหละ Shape เอ สอง อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันตอนนี้ข้อความเรามันเหมือนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวอย่างนี้อย่างเดียวถ้าเกิดเราเลื่อนออกจากกรอบเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นละอ่าแล้วก็ไอ้ตรงด้านล่างก็ทำเหมือนกันนะ Shape Layer สองเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Shape บี หนึ่ง อ่าแล้วเราก็กดที่ตัว Shape บี หนึ่ง เนี่ยกด Ctrl D ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็น Shape บี สอง ใช่ไหมเราเอาไอ้ Shape บี สอง เนี่ยลากไว้ด้านบนของ Video Creator ให้มันบังงี้แล้วเราก็กดตรงนี้ออกมาเลือก Alpha Matte เป็น Shape บี สอง นะครับอ่าตอนนี้มันก็บังเรียบร้อยหมดละพอมาได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเอาเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกเลยไว้เฟรมแรกแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ Shape เอ หนึ่ง ครับเพื่อนๆอาจจะตั้งชื่อตามผมไปเลยก็ได้นะจะได้ไม่งงนะเพื่อนๆก็ตั้งไป Shape เอ หนึ่ง แล้วก็ให้เพื่อนๆกด Y ที่คีย์บอร์ดครับกดตัว Y ที่คีย์บอร์ดอ่ากดตัว Y เพื่อที่เราจะเปลี่ยนจุด anchor point ของมันนะถ้าเกิดเราไม่กดตัว Y เนี่ยเราจะลากจุด anchor point ไม่ได้เพื่อนๆกดตัว Y ที่คีย์บอร์ดหนึ่งทีนะแล้วมันจะมีจุด anchor point อย่างนี้ไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยเพื่อนๆลากมันไปเลย เนี่ยเพื่อนๆลากให้มันไปอยู่ซ้ายมือให้สุดการที่จะให้มัน snap หรือให้มันดูดกันเนี่ยเพื่อนๆกด Ctrl ค้างด้วยนะตอนลากเนี่ยอ่ามันก็จะดูดเพื่อนๆลากไปอ่ามันก็จะดูดไปอยู่ข้างๆแล้วเราจะเลื่อนไปให้ซ้ายมือสุดอย่างนี้นะอ่าซ้ายมือสุด anchor point อยู่ตรงนี้แล้วนะแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ shape เอ หนึ่ง เนี่ยกดตัว S เปิดสเกลออกมาแล้วก็ทำการกดลิงก์ตรงนี้ออกนะครับลิงก์สัดส่วนเนี่ยออกแล้วเราก็มาที่เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่สิบเฟรมอ่ะมาไว้ที่สิบเฟรมก่อนแล้วเราก็กดไอ้ตรงนาฬิกาจับเวลาเนี่ยเพื่อสร้าง keyframe ขึ้นมาหนึ่งจุดนะแล้วเราก็เลื่อนไปที่เฟรมแรกครับนี่ครับเลื่อนฝั่งแกน x เนี่ยไปไว้ที่ศูนย์หรือเราพิมพ์ไปเลยก็ได้ศูนย์อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าอย่างนี้แล้วเราก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดตัว P ของตัวชื่อของเราเนี่ยตัวชื่อของเราเพื่อนๆกดตัว P ที่คีย์บอร์ดเพื่อที่เปิด position ครับชื่อเราจะใช้ position ครับแต่ไอตัว background เนี่ยเราจะใช้ scale นะอ่าชื่อเราจะใช้ position นะครับ position เพื่อนๆกดมาเลยนะครับกดนาฬิกาจับเวลาของ position เนี่ยเพื่อสร้าง keyframe ขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วเราลากไอ keyframe นี้เนี่ยมาไว้ที่สิบเฟรมเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งสุดนะอ่ะตรงไอตำแหน่ง keyframe ตรงเนี้ยสิบเฟรมสิบห้าเฟรมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะว่าเราอยากจะให้มันช้าเร็วขนาดไหนแต่เดี๋ยวผมเลื่อนไปสักสิบห้าแล้วกันที่เมื่อกี้ผมบอกสิบเฟรมเนี่ยผมเลื่อนมาสักสิบห้าเฟรมแล้วกันนะก็เราเลื่อนไปไว้ที่สิบห้าเฟรมแล้วเราก็เส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกแล้วก็ให้เพื่อนๆครับทำการเลื่อนในส่วนของแกน x เนี่ยไปทางซ้ายมืออย่างนี้อ่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเมื่อกี้เราสร้างกรอบ matte มันไว้พอเราเลื่อนออกจากตำแหน่งเดิมเนี่ยมันก็เหมือนมีกรอบครอบอยู่นั่นเองเราทำการเลื่อนให้มันออกจากกรอบให้มันสุดนะไม่ให้มันเห็นข้อความเลยอย่างนี้อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อย่าเพิ่งไปตกใจมันนะว่าเฮ้ยทำไมมันไม่สวยเลยอะไรอย่างนี้อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะแล้วก็ไอ้ด้านล่างเหมือนกันนะด้านล่างเราก็ทำเหมือนกันด้านล่างเมื่อกี้ก็เป็น shape บี หนึ่ง shape บี หนึ่ง เพื่อนๆก็ทำเหมือนกันเราก็กดตัว Y ขึ้นมากดตัว Y ที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการเลื่อนจุด anchor point ใช่ไหมเราจะทำการเลื่อนจากด้านซ้ายหรือด้านบนเนี่ยเพื่อนๆก็เอาจุดเนี้ยไปไว้ด้านนั้นสมมุติไอ้ตัว background สีน้ำเงินอันนี้เนี่ยเราอยากเลื่อนมาจากด้านบนเพื่อนๆก็เอาจุด anchor point เนี่ยไปไว้ด้านบนได้อย่างนี้แล้วเราก็ไปเลื่อนแกน Y เอานะแต่อันเนี้ยผมจะเลื่อนจากทางด้านซ้ายผมก็เอาจุด anchor point เนี่ยไว้ด้านซ้ายกด Ctrl ค้างเพื่อให้มันดูดหากันอย่างนี้อ่าพอมันได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกด S นะครับกด S ของ shape บี หนึ่ง ก็คือเหมือนถ้าเหมือนกันนั่นแหละกด S เปิดสเกลแล้วเราก็คลายล็อกตรงนี้ออกอ่าแล้วเราก็ลดไปหรือพิมพ์ไปให้เป็นศูนย์ปึ๊บ อ่าพอพิมพ์ศูนย์มาแล้วเนี่ยเรากดนาฬิกาจับเวลาสร้าง keyframe ที่เฟรมแรกคือเอาง่ายๆเนี่ยไอเฟรมแรกเนี่ยเราเอาให้มันเป็นศูนย์หรือเอาที่ในตำแหน่งที่มันไม่เห็นอะไรนั่นเองนะแล้วเฟรมที่สิบห้าเนี่ยเราเอาให้มันเห็นให้มันสุดที่เฟรมที่สิบห้านะตรงนี้เพื่อนๆก็พิมพ์ไปหนึ่งร้อยถ้าเกิดใครไม่ได้มาสร้าง keyframe ที่ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเนี่ยเราก็ค่อยมาสร้างทีหลังก็ได้นะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี้ยผมสร้างจุด keyframe นี้ก่อนเราก็พิมพ์ตรงนี้ไปศูนย์แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ไปหนึ่งร้อยตำแหน่งที่สิบห้าเฟรมเหมือนกันแล้วเราก็ไปทำที่ video creator ก็คือตำแหน่งเหมือนกันกับไอตัวชื่อของผมนั่นเองนะไม่ว่าเส้นตรงนี้อยู่ที่ตำแหน่งไหนเพื่อนๆก็ดูให้ดีนะเส้น playhead เนี่ยเราจะทำตำแหน่งหลังก่อนหรือตำแหน่งหน้าก่อนก็ได้อ่ะเราก็เปิดลงมาอย่างนี้ในชื่ออันนี้เนี่ยผมจะเลื่อนมาจากด้านบนนะเลื่อนมาจากด้านบนก็ให้เพื่อนๆเลื่อนแกน y อ่ะเราปิดตรงนี้ไปเรากดตัว P ก็ได้เราจะเลื่อนของ position นะครับ position ตัวข้อความเนี่ยเราจะใช้ position ไอตัว background ทั้งสองอันเนี่ยเราใช้ scale นะ scale ก็คือตัว S position ก็คือตัว P อ่ะอย่างเช่น position เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งสิบห้าเฟรมแล้วเพื่อนๆก็มากดสร้าง keyframe ได้เลยแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปไว้ที่เฟรมแรกแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนแกน y ขึ้นไปเราจะให้มันเลื่อนลงมาจากด้านบนเราก็เลื่อนขึ้นไปให้มันหายไปให้หมดอย่างนี้อ่ามันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลใช่ไหม อ่า ใจเย็นๆนะยังไม่จบนะยังไม่จบแล้วก็พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับเลื่อนมาที่ตำแหน่งประมาณแบบอ่าเราอยากจะให้มันหยุดตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนมาใช่ไหมผมจะเลือกสักประมาณสี่วิห้าวิอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะกำลังดีสี่วิก็ได้อ่าเราเลื่อนมาที่ตำแหน่งสี่วิแล้วกันนะเพื่อนๆดูตรงนี้ได้นะสี่วิพอเราเลื่อนมาสี่วิแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆครับมาทำการสร้าง keyframe ขึ้นไปก็คือกด add อะในแต่ละตัวอย่างเช่นตอนนี้มี keyframe อยู่สี่ layer เนี่ยเพื่อนๆก็กดไปเลยนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ กดเพิ่มไปก่อนแล้วเราก็ไปที่สี่วิสิบห้าของข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยระยะห่างกันกี่เฟรมเนี่ยเพื่อนๆก็ทำด้านหลังให้มันเป็นระยะเวลาเท่ากันแล้วกันอ่าก็จะเป็นสี่วิสิบห้าเฟรมแล้วเราก็ทำการกด keyframe ด้านหน้าสุดเนี่ยด้านหน้าสุดในแต่ละแถวนะครับเพื่อนๆกดไปเลยนะกดที่จิ้มที่ keyframe ตัวนี้นะแล้วกด Ctrl C นะเราไม่ต้องไปเลื่อนใหม่ละเราก็ก๊อป keyframe ไปวางเลยอ่ากด keyframe หน้าสุด Ctrl C แล้วก็เส้น playhead อยู่ที่ตำแหน่งสี่วิสิบห้าเฟรมกด Ctrl V ไปเลยกดที่ keyframe หน้าสุดแถวที่สอง Ctrl C Ctrl V ไปเลยกด keyframe นี้กด Ctrl C Ctrl V อ่าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะกด keyframe หน้าสุดกด Ctrl C Ctrl V อ่าตอนนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า สวยงาม แล้วก็พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆลากคุม keyframe ทั้งหมดครับลากคุมอย่างนี้เลยนะกด เอฟ เก้า ไปเลยนะ เอฟ เก้า อ่าแล้วเราก็มาที่ Graph Editor ตรงนี้นะ Graph Editor ให้เพื่อนๆลากคุมอย่างนี้นะลากคุมอย่างนี้ ลากคุมอย่างนี้แล้วเราก็ซูมเข้ามาก็ได้ลากคุมอย่างนี้ให้เพื่อนๆครับดึงกราฟแกนนี้นะครับไปทางซ้ายมือให้สุดอย่างนี้ อ่าให้มันเป็นกราฟรูปทรงอย่างนี้นะด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังลากคุมอย่างนี้ลากคุมเราลากคุมตรงไหนเราลากคุมตรงนี้ครับที่มันจะมีจุดตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็อีกหนึ่งจุดตรงนี้เราลากคุมอย่างนี้ก็ได้อ่ะลากคุมจุดเดียวก็ได้เพราะว่าเราจะเลื่อนแค่จุดเดียวลากคุมไปอย่างนี้แล้วก็ดึงไปทางซ้าย อ่าให้มันเป็นกราฟทรงอย่างนี้แล้วเราก็กดกลับมาหน้าเดิมกด Graph Editor ออกเราก็ลองเล่นดูมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ แต่ยังยังยังไม่จบเราจะทำการทำให้แต่ละ layer เนี่ยมันเหลื่อมกันในแต่ละ layer เนี่ยเหลื่อมกันสิบเฟรมนะให้เพื่อนๆครับเลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่สิบเฟรมเราสังเกตตรงนี้นะครับสิบเฟรมหรือดูตรงด้านบนก็ได้สิบเฟรมให้เพื่อนๆครับเลื่อนแถวที่สองเนี่ยมาที่สิบเฟรมนะแถวที่สองนับจากด้านล่างนะแถวที่สองมาที่สิบเฟรมแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปไว้ที่ยี่สิบเฟรมเลื่อนแถวที่สามมาไว้ที่ยี่สิบเฟรมอย่างนี้แล้วเราก็เลื่อนไปที่ตำแหน่งหนึ่งวิเลื่อน keyframe มาไว้ที่หนึ่งวิอ่าตอนนี้ keyframe มันก็จะเหลื่อมกันอย่างนี้ใช่ไหมด้านหลังทำเหมือนกันครับตอนนี้เราอยู่ที่สี่วิใช่ไหมเราเลื่อนไปที่สี่วิสิบแต่เราเลื่อนจากด้านบนลงล่างนะแถวที่หนึ่งเนี่ยแถวบนสุดเนี่ยไว้เหมือนเดิมเราก็มาเลื่อนแถวที่สองจากด้านบนมาไว้ที่สี่นาทีสิบเฟรมอ่าเราก็ไปที่ยี่สิบเฟรมเลื่อนแถวนี้ เอาไว้ที่ สี่วิยี่สิบเฟรม แล้วก็เลื่อนไปที่ ห้าวิ เลื่อนแถวสุดท้าย มาไว้อย่างนี้ อ่า มันก็จะเหลื่อมขึ้นไปทางขวา แล้วก็เหลื่อมลงอย่างนี้นะ เพื่อนๆลองเล่นดูก่อนนะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า แล้วเราก็ พอมันสุดเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่หลัง keyframe หลังๆได้ แล้วเพื่อนๆกด N ที่คีย์บอร์ดนะ ปุ่มตัว N นะ ตัว N อ่า มันก็จะทำการเลือกพื้นที่แค่นี้ พอเราเล่นจบเนี่ย มันก็จะเล่นกลับไปเริ่มใหม่อย่างนี้ นี่ครับ อ่า แต่ก็ยังไม่จบนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาดูในแถบตรงนี้ครับ ในช่องตรงนี้เนี่ย มันจะมีแบบ motion blur ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีตรงนี้ เพื่อนๆสามารถกด เอฟ สี่ อย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้นี้นะ กด เอฟ สี่ อย่างเงี้ย มันจะเป็นการสับเปลี่ยน อ่า ให้เพื่อนๆเปิดให้เจอหน้านี้นะ เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะมี motion blur ใช่ไหม ให้เพื่อนๆครับทำการติ๊ก motion blur ในแต่ละ layer ที่เราทำการทำ keyframe ลงไปนะ หรือใครจะติ๊กไปหมดเลยก็ได้นะ ผมว่าแต่ผมจะติ๊กในช่องที่เราทำ keyframe ไปอย่างเช่นตัวนี้เราทำ keyframe ไปใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้นี่ครับ กด motion blur ตัวนี้กด motion blur แล้วก็ตัวนี้กด motion blur อ่า ตอนนี้ไอ้ motion blur เนี่ยมันเป็นการที่เคลื่อนที่แบบให้มันสมจริงอ่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ตรงนี้มันจะไม่คมละ เวลาเลื่อนเนี่ยครับ มันจะแบบมีเบอร์เบอร์นะ มีเบอร์เบอร์ อ่า เพื่อนๆดูข้อความนะ มันจะมีเบอร์เบอร์แล้วนะ ข้อความผมเนี่ย ถ้าเกิดเราเอา motion blur ออกเนี่ย มันก็จะคม อ่า นี่ครับ ตัวนี้ นี่ครับ พอเลื่อนเนี่ย มันก็จะคมปกติ มันจะชัดเหมือนกันตลอด ซึ่งมันจะไม่ค่อยสวยสมจริงนะ เราใส่ motion blur ไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า เหมือนตอนรถวิ่งอ่ะ มันก็จะมีแบบความเบลอๆนะนี่ครับ อ่า ลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะครบกระบวนการละ อ่า ลองเล่นดู นี่ อ่า สวยงาม ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะ อาจจะเยอะนิดนึงแหละ ถ้าเกิดสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดคนที่พอใช้ After Effects พอได้แล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะพอทำได้แหละนะ ก็ไม่น่ายากไปสักเท่าไหร่นะ สำหรับวิธีการทำพวกนี้นะ ผมว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่พื้นฐานนะน่าจะพอทำได้นะครับสำหรับวิธีการทำพวกนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอน อยากให้สอนอะไรนะครับ คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ